สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้มือขวาเล่นริทึมนะครับอะไรที่ นอกเหนือไปจาก basic นะครับเป็นเรื่องของการใช้เขาเรียกว่าการเล่นด้วย นิ้วมือขวาหรือว่า finger style นะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่นิดเดียวเรื่องเคล็ดลับที่จะเอาไปใช้นะครับ อย่างเมื่อกี้นั้นเป็นเรื่อง อย่างเมื่อกี้เป็นเป็นคอร์ดของ Black Magic Woman นะครับผมเอามา เอามา cover ให้ดูว่าเราจะเอามาประยุกต์ใช้มันยังไงครับกับเทคนิคที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับ ทีนี้เทคนิคที่จะพูดถึงวันนี้ ก็คือลักษณะประมาณนี้ มันจะเป็นเรเก้ก็ได้หรือว่าจะเอาไปใช้กับ พวกสวิงแจ๊สหรือว่า ไปเล่นกับ จังหวะคันทรีก็ได้นะครับแล้วแต่มันจะมันจะมีความ แตกต่างอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเทคนิคที่ใช้จริงมันก็ไม่มีอะไรเยอะฮะอย่างอย่างอันนี้ ถ้าเราจะเล่นเป็นเป็นเรเก้ใช่ไหมโดยด้วยเราใช้ นิ้วมือขวา ถ้าเป็นอันนี้เห็นไหมเบส อ่า หัวแม่มือเนี่ยจะทำหน้าที่สามสายบนตลอด สี่ ห้า หกก็แล้วแต่ว่าเราจับคอร์ดอะไรอยู่แล้วก็ เราจะเล่นเบสยังไงนะครับ ประมาณนี้ถ้าเราเล่นอันนี้ อันนี้เป็นคีย์ D minor นะครับผมใช้ capo แล้วก็มาจับเป็น B minor เพราะว่า เวลาเล่นริทึมลักษณะนี้ มันจะทำให้การเล่นง่ายขึ้นในการเล่นในใน ในคอร์ดหรือว่า โซโล่ในคอร์ดประมาณนี้นะครับ โอเคเรื่องเรื่องการใช้ capo ก็สำคัญเหมือนกันนะครับที่เราใช้หนึ่งมันทำให้เสียงมันใสขึ้นสองมันทำให้การเล่นง่ายขึ้น สมมติว่าเราเล่นในคอร์ด A ใช่ไหม โอเคเราอยากใช้ capo เราอยากจะจับแบบนี้ก็คือตรงนี้ ทีนี้เอา capo มาทาบช่องที่สอง อ่าโอเค มันจับแบบ G แต่จริงๆแล้วมันคีย์ A เห็นไหมมันแล้วแต่ว่าเราจะเล่นในคีย์อะไรแล้วไปจับในรูปคอร์ดแบบไหนด้วย ด้วย capo ที่เราจะใช้นะครับมันทำให้การเล่น ง่ายขึ้น โอเค ทีนี้วกมาเรื่องนี้ต่อ ในในลักษณะที่เราใช้มือเล่นเนี่ย นิ้วหัวแม่มือเราจะทำงานอยู่สาม สามสายบน โอเค ถ้าทีนี้ที่เหลือ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางจะเล่นสายสาม สอง หนึ่ง เรียงกันแบบนี้นะครับ เห็นไหม อ่า ถ้าเราเล่นลักษณะนี้ เห็นนะ อ่าแล้วแต่ว่าเราจะบังคับที่เราจะที่เราจะเล่นเบสด้วยหัวแม่โป้งนะครับทีนี้เบสเราบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปไปเดินแบบ เราอาจจะไม่ต้องไปประมาณนั้นก็ได้นะครับเราแค่เล่นในในคอร์ด เห็นนะ มันมีเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเราเล่นชำนาญแล้วเราค่อยเสริมมันก็ค่อยว่ากันนะลักษณะนี้ เห็นนะ แต่ถ้าเราจะใส่ลูกเล่นเราก็อาจจะมาแบบนี้ อ่าโอเค ทีนี้วิธีการเล่นก็ก็ง่ายๆก็คือ ลักษณะ ถ้าอย่างเมื่อกี้มันเป็นออกไปค่อนข้างที่จะเป็นเรกเก้หรือว่า จะไปเป็น สวิงแจ๊สก็ก็ก็ได้อยู่นะครับประมาณจิกกจิกกระปุ่มจิกกระปุ่มอะไรประมาณนั้น <laughs> ก็ ไม่ต้องเจาะลึกใหม่นะครับเราจะพูดถึงอันนี้ก่อนโอเคทีนี้การเล่น อย่างประมาณนี้ เห็นนะ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆดีกว่า ผมให้มือ ทำงานอยู่บนเบสสามสายด้านบน โอเคทีนี้ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง อยู่ที่นิ้วชี้ทำนิ้วชี้ดีด สายสามนิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายที่หนึ่ง มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ โอเค ถ้าเราจับคอร์ดนี้ก็เป็นประมาณนี้ ทีนี้เรื่องเรื่องเราจะเล่น ในสามเส้นล่างเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ในสามเส้นล่างเนี่ยเราจะ เราใช้สามเส้นนี้ หรือว่าจะใช้สามเส้นนี้ อ่าตัวอย่างเช่นถ้าเราจับประมาณนี้ เห็นนะ เราจับเราจับ อ่าทีนี้ถ้าเราอยากจะเล่น สามสามเส้นนี้ เมื่อกี้เราเล่นอันนี้ แต่นี้เราจะมานี้ อ่าสี่สามสองก็ ทีนี้แม่โป้งก็อยู่ที่อยู่ที่เส้นที่ห้ากับเส้นที่หก โอเคทีนี้ทำให้มันช้าลงก็ ลักษณะประมาณนี้ ถ้าช้าๆใช่ไหมเอาเอาตัวอย่างเร็วๆก่อนตัวอย่างเร็วๆจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้พอเราเล่นช้าลงก็ อ่า คล้ายๆจังหวะลูกทุ่งบ้านเราเลย <laughs> อ่า นี่มันเวลาเล่นช้าๆมันจะมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค พูดถึงว่าอันนี้จะไปประยุกต์เป็นลูกทุ่งก็ยังได้นะครับจังหวะประมาณเมื่อกี้นะฮะให้มันช้าลงอย่างมันเป็นประมาณจังหวะบิกินก็ อ่าประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็ว่ากันไป ทีนี้โอเคเราได้ไปอันนั้นเราจะไปเล่นเป็นเรเก้อะไรก็ได้อยู่นะครับหรือว่าจะเป็นประมาณ สวิงแจ๊ส จะเรียกแบบนั้นได้ไหมน่าจะได้นะ <laughs> มันจะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้สำหรับอันนี้ผมจะมาที่ที่ A minor นะครับเพราะว่ามันมันจะยกตัวอย่างง่ายกว่า อ่าเทคนิคประมาณเมื่อกี้ นะยังอยู่อยู่เหมือนเดิมแต่พอเรามาเปลี่ยนแนวปุ๊บพอเรามาเล่นลักษณะอ่าเหมือนแจ๊สลักษณะนี้เป็น เหมือนสวิงแจ๊สก็ อ่าเห็นไหมทีนี้ เทคนิคมันก็คล้ายๆกันที่ผมเล่นเป็นเรเก้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อกี้นะครับมันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ทีนี้ เราก็แค่ฝึกประมาณนี้ ถ้าเราเล่นใน A minor นะนี่เปลี่ยนคีย์แล้วนะอย่าอย่าหลง <laughs> ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องคีย์ A minor แล้ว ทีนี้ลักษณะ เอ๊ะเหมือนเดิม จังหวะแรกตึมตับตับตะตึงโตะตะตะตึบตึบตึบนะ ถ้าเล่นช้าลงก็ อ่าทีนี้ เบส เราจะสลับสายก็ นะเราสลับกันเล่นประมาณนี้ อ่า พอเร็วขึ้นก็ อ่าประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเราจะเราถ้าเราจะเดินเบสด้วยเราก็ต้องต้องต้องฝึกให้ให้ช่ำชองก่อนที่เราจะไปเล่นแบบ โอเคทีนี้ อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเราจะเล่นในลักษณะของมันเป็นประมาณ country อ่าเราถ้าเป็นลักษณะนี้เรามาจับเป็น A ธรรมดาเราสมมติเรามาเล่นในคีย์ A ดีกว่าอ่านี่พูดถึง country นะ นะเราก็เล่นแบบ คือหัวแม่มือเนี่ยมันจะทำหน้าที่บนเล่นเบส สามสายข้างบน หรือว่าสองสายแล้วแต่จะอยู่แต่ว่าหน้าที่ของมันคือในสามสายนี้มันรับผิดชอบหมดคือหน้าที่ของหัวแม่มือ ส่วนนิ้วเนี่ยนิ้วเนี่ยสามนิ้วเนี่ยนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางก็จะอยู่ประจำเลยนะครับ นิ้วชี้อยู่ที่ เส้นที่สาม นิ้วกลางอยู่ที่เส้นที่สองนิ้วนางอยู่ที่เส้นที่หนึ่ง ทีนี้ถ้าเราเลื่อนขึ้นมาข้างบน ใช่ไหมจากตรงนี้ จากสามสายล่างนี้ เห็นไหม ทีนี้ พูดถึงในในคอร์ด A นะ อ่าทีนี้เราอยากเลื่อนขึ้นมาข้างบน เป็นสายที่สอง เริ่มนี้เห็นไหม เมื่อกี้นี้อันนี้ใช่ไหมเห็นไหม อ่าทีนี้เราขึ้นมาข้างบนอันนี้ ก็คือสายที่ สี่สามสอง นิ้วชี้อยู่ที่ สายสี่ นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ สามนิ้วนางอยู่ที่สายที่สอง โอเค ทีนี้ก็ เล่นประมาณนี้ เห็นไหม อ่าทีนี้เสียงตรงนี้มันจะเราจะควบคุมมันด้วยมือซ้ายก็คือ เห็นไหม ถ้าเราไม่ยกขึ้นมันจะ มันจะดังยาวแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราต้องการแค่ง่วนๆตัดๆก็ ถ้าช้าๆก็ประมาณถ้าเล่นเทคนิคนี้ก็ถ้าเราเล่นช้าๆก็อยู่อยู่ประมาณนี้ อ่าแล้วก็นั่น อ่าแล้วก็ยกมือซ้าย อ่าทีนี้พอเร็วขึ้นก็ อ่าหรือเราจะเอามือกลุมไว้ตรงนี้ เราก็จะได้เสียงเบสที่ จะดังออกมา ครึ่งๆนะครับมันจะดังแบบไม่บอดเสียทีเดียวประมาณนี้ เห็นนะ ก็วางไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะไป ไปค้นหากันเองได้นะครับเวลาเราวางมือลักษณะนี้นะ เอามือกลมตรงนี้ ที่เราก็หาดูว่า อ่าถ้าแบบนี้คือมันไม่ได้มันไม่มีสำเนียง ถอยมาถอยมา อ่าจนเราได้สำเนียง โอเค ทีนี้เราก็เล่น โอเคทีนี้ อะไรอีก อย่างจังหวะ อื่นๆก็เช่นอย่างเช่นลักษณะนี้ ที่จริงแล้วเนี่ยเคล็ดลับมันก็คือแบบ นิ้วนิ้วสามนิ้วเนี่ย ที่เล่นสามสามสายล่างเนี่ย มันเป็นเหมือนกับสแนร์ของกลองอะนะครับอย่างเช่นถ้ากลองอย่างกลองเมื่อกี้ถ้ากลองอยู่ในจังหวะ โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึกเราก็เล่นประมาณนี้ โอเคทีนี้อันนี้ก็ไม่ค่อยยากนะครับเราก็แค่จำจริงๆแล้วทุก ในลักษณะประมาณนี้ทุกๆทุกๆรูปแบบการเล่นเราต้องจำเราต้องรู้ด้วยว่าจังหวะกลองมันเดินยังไงอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับการที่เราจะเล่นเป็น fingerstyle ที่เล่น rhythm มือขวาที่จะเล่นเบสไปด้วยหรือว่าเล่นคอร์ดไปด้วยประมาณนี้นะครับมันเป็นเรื่องสำคัญ อ่าอย่างเมื่อกี้ก็เรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันกลองมันจะดังแบบตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะเราก็ตึก โต๊ะ ตึกตึกโต๊ะตึกตึกนะตึกโต๊ะตึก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 ตึกเห็นนะหรือจะเล่นแบบนี้ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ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 ตึง อ่า เอาให้ช้าลง ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก โต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะ ทีนี้เล่นเบสเราก็สามารถที่จะแค่สลับ โดยที่ไม่ต้องไปโซโล่อะไรมันเราก็แค่ประมาณ ตึก โต๊ะ ตึกตึกโต๊ะตึกตึกอ่า ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก โต๊ะ ตึกตึกโต๊ะตึกตึก โต๊ะ ตึกตึกโต๊ะ อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้พอเราเล่นชำนาญขึ้นก็ เดี๋ยวผมจะวางคอร์ดมาเป็น A minor แล้วก็ D minor แล้วก็ E minor แล้วกันนะครับง่ายๆทีนี้จะจะดูจังหวะนี้ประมาณนี้ ก็ลองไปฝึกฝึกดูกันนะครับมัน ไม่ได้ยากอะไรนะครับมันจะ จริงๆแล้วเนี่ยมัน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 มีความลับง่ายๆเลยก็คือถ้าเราเล่นลักษณะนั้นใช่ไหมก็คือเราต้องรู้จังหวะกลองที่แน่นอนนะครับถ้าจังหวะกลองดังแบบ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกเราก็ต้องรู้แล้วว่า เราควรจะเล่นยังไงนะครับถ้า อ่าเดี๋ยวก่อนจากกันอีกนิดนึง ถ้าจังหวะนี้ใช่ไหมตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกเราก็แค่เล่น เห็นไหม ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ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  อ่าตอนแรกๆเวลาเราฝึกมันอาจจะไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่พอเราเล่นชำนาญใช่ไหมพอเล่นชำนาญจริงเราก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้มากอย่างจังหวะเมื่อกี้ ตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกอ่าจังหวะนี้ก็จะไปเข้ากับบอสโนวาได้เช่นประมาณนี้ อ่านะ ก็ยังได้นะครับเล่นธรรมดาก็ อ่าโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะ อ่าโดยประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ